น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดนะคะ และเพิ่มพลังบวกค่ะเจ็ดเทคนิคนะคะ การวิเคราะห์ลูกค้าเจ็ดแบบนะคะ ลูกค้าแบบที่เจ็ดคือนะคะ คือไม่คิดว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นปัญหา พูดง่ายๆเลยว่าไอ้เรื่องที่มันกำลังเกิดอยู่กับเขาเนี่ยเออมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าอะไรนะคะ คือลูกค้าส่วนใหญ่อะบางส่วนที่เจอปัญหาเนี่ย แต่เขามองว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาเพราะยังไงคะ เพราะเขาไม่ได้ตระหนักถึงผลเสียนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเสียไปเนี่ยจากการที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันมัน มันแบบว่าไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะเสียนะคะ เขาก็แบบเหมือนมองข้ามไปไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหานะคะ ยกตัวอย่างค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยเป็นสิวนะคะ เขาก็ไม่คิดว่าสิวเนี่ยเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่อะไรนะคะ แต่ถ้าเราให้ข้อมูลนะคะ ที่ให้ลูกค้าเห็นว่าผลเสียที่มันจะเกิดจากปัญหานั้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะคะ และทำไมเขาถึงจะต้องรักษามัน เนี่ยเราก็ให้เหตุให้ผลเขาไปทำไมเขาต้องรักษาทำไมเขาต้องดูแลนะคะ ปล่อยเป็นสิวนานๆทำไมคะ อาจจะเป็นแผลเป็นอาจจะเกิดการอักเสบนะคะเรื้อรังทำให้เป็นสิวเพิ่มเติมอะไรเราก็ใช้ข้อมูลเขาไปนะว่า นี่มันเป็นปัญหาที่เราที่เขาจะต้องแก้นะคะ คือมันจะทำให้ลูกค้าเกิดนะคะ ความตระหนักขึ้นว่ามันจำเป็นมันเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนะคะ คือสรุปลูกค้ายังไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอะ หรือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอะเราก็ต้องทำไงคะเราก็ต้องสร้างนะคะ อย่างที่บอกสร้างความต้องการให้กับลูกค้านะเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะปิดการขายลูกค้าประเภทนี้เราต้องทำยังไงคะคืออย่างที่บอกไปอะสร้างความสำคัญนะสร้างความจำเป็นให้กับเขาว่าสิ่งที่ลูกค้าเป็นอยู่นั้นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ลูกค้าเจออยู่แน่นอนนะหากไม่รักษาหากไม่แก้ปัญหาเนี่ยมันจะส่งผลเสียยังไงเราก็บอกเขาไปมันจะเสียอย่างนี้พี่ข้อที่หนึ่งสองสามสี่เราก็อธิบายให้เขาฟังเลยนะคะคือมันจะทำให้ลูกค้าเสียโอกาสอะไรบ้างเราก็บอกเขาไปนะซึ่งผลเสียมันมากกว่าที่ลูกค้าจะรักจะรักษาเออถ้าเกิดเขารักษาเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่เขาจะแบบไม่รักษานะคะอธิบายให้เขาฟังไปนะคะ ทั้งในเรื่องของสุขภาพทั้งรายได้ทั้งโอกาสทั้งความสุขอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะคะมีข้อมูลอะไรมาเราก็เอามาอธิบายมาพูดนะคะมาให้ลูกค้าฟังนะคะดังนั้นถ้าเราสร้างความตระหนักนะคะสร้างความจำเป็นสร้างความสำคัญนะคะให้กับลูกค้าเห็นทำไมคะเราก็จะสามารถปิดการขายลูกค้าประเภทนี้ได้นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเรานะคะเมื่อครั้งที่เราไปเจอลูกค้าเราต้องทำการบ้านก่อนนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นไลฟ์ว่าเราต้องทำการบ้านนะคะเราต้องเรียนรู้มาก่อนว่าลูกค้าของเรา เป็นประเภทไหนต้องการอะไรนะคะ ยิ่งถ้าเราเตรียมความพร้อมมากเท่าไหร่นะคะ ความสำเร็จนะคะในการปิดการขายอ่ะมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะสำคัญมากอย่างที่น้องหยกอ่ะบอกเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์ว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยอย่าปล่อยโอกาสนี้ไปนะคะ คือการที่มีลูกค้า contact ติดต่อเรามาเนี่ย เราต้องรู้เลยว่าลูกค้าเราเป็นใครอะไรยังไงนะคะ เออไปศึกษาข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเป็นนักปิดการขายนะ ที่ประสบความสำเร็จที่ประสบความสำเร็จนะคะ รู้เขารู้เรานะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะนี่เป็นหลักสูตรอะไรขงเบ้งเลยนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์สายครูสายโค้ชทุกคนอะทุกสายอะที่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะ เราต้องรู้จักลูกค้าของเรานะคะ การปิดการขายของเราทำไมคะก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ทุกกฎนะคะแปดสิบยี่สิบนะคะแปดสิบยี่สิบคืออะไรคะ เราต้องมี passion ด้วยนะทุกคนนี่สำคัญมากๆ เราต้องมี passion ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง วิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราด้วยนะคะ ไปจัดการ mindset ของเราด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีกดติดตามกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล